Good morning ทุกคนนะครับตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะนี่นี่ที่ทะเลครับผมนี่ ทะเลสวยงามมากเลยนะนี่ เดี๋ยวพวกเราไปไปฝั่งนั้นกันครับ เดี๋ยวผมให้ดูทะเลก่อน นี่คือวิวทะเลครับผม อืมทะเล เขาตกปลาเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวไปฝั่งนั้นกัน นะวันนี้พวกเราจะกลับบ้านแล้วนะตรงนี้ ครับก็คือบ้านเนี่ยนี่บ้าน แล้วก็ตรงนี้คือต้นไม้นะวิวตอนเช้าสวยมากเลยฮะนี่ นี่นะ เนี่ยสวยมากจริงๆนะครับวิวตอนเช้า คือตอนเช้าเป็นสิ่งที่ดีนะ ผมเพิ่งกินโรตีมาเนี่ย ผมกินโรตีแล้วเดี๋ยวพวกเราไปที่ทะเลกัน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ทะเลแล้วนะคะ โอเคฮะก็ตอนเช้า คือสิ่งที่ที่พวกเราต้องไปพบเจอนะตอนนี้แดดออกร้อนมากเลยตอนเช้า ผมเพิ่งตื่นแล้วเนี่ย ครับ วิวตอนเช้า โอเคครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย